สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดกันนอกเหนือจาก เรื่องประกันรถกันบ้างนะครับ ก็จะพูดถึงเรื่องของ ประกันชีวิตกันบ้างนะครับ เพราะว่ายังตอนเนี้ยถึงแม้ว่าจะผ่านมา หลายสิบปีแล้ว ในบ้านเรานะครับ และก็ สถิติในการทำประกันชีวิตของบ้านเราเนี่ย จำนวนเปอร์เซ็นต์เนี่ยก็ยังไม่ได้สูงมาก ผมจะมา เสนอแนวความคิดของผมจำกัดความ ของ ตัวเนี้ยประกันคำว่าประกันชีวิตกรมธรรม์ประกันชีวิตเนี่ย แท้จริงแล้วเนี่ยในความคิดของผมเนี่ย มันคือประกันชีวิตอะไรกันแน่ ทุกคนก็ทราบอยู่ว่าชีวิตของคนเราเนี่ยมันประกันไม่ได้นะ แต่กรมธรรม์ประกันชีวิต ที่หลายๆท่านที่เข้าใจและทำเอาไว้เนี่ยเขาหมายถึงว่าประกันชีวิตของบุคคลข้างหลังมากกว่า ก็คือผู้ที่รับผลประโยชน์ นะครับก็คือทายาทของเราครับตัวนั้นน่ะเป็นการประกันชีวิต ของเขาเหล่านั้นเนี่ย ให้ดำรงอยู่และดำเนินชีวิตไปได้ต่อ แม้ถึงแม้ว่าเสาหลักของบ้านนั้นอาจจะจากไปไม่ว่าจะเป็นโรคร้ายแรงหรือจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ก็แล้วแต่แล้วแต่กรณีเลยนะ นั่นก็คือการประกันชีวิต ของคนข้างหลังเนี่ยให้ดำรงชีวิต ได้อยู่ต่อ ก็คือผู้รับผลประโยชน์นะแล้วจะต้องเป็นแค่ทายาทอย่างเดียวเท่านั้นด้วยนะ นะครับ เนี่ย คือเมนหลัก ของกรมธรรม์ประกันชีวิต นะครับตรงนี้ก็จะมีกรมธรรม์ประกันชีวิตก็มีตัวหลักนะครับแล้วก็จะมีตัวสุขภาพนะครับ จะซื้อกรมธรรม์ที่เป็นสุขภาพได้นั้นจะต้องซื้อ กรมธรรม์หลักเอาไว้ก่อน เดี๋ยวก็จะเลยเธอแนะนำถึงเรื่องเกี่ยวกับว่าแล้วจะทำ กรมธรรม์ แบบไหนดีที่จะ คุ้มครองตัวสุขภาพเนี่ยได้ยาวนานที่สุด ครับ แนะนำเพราะว่าสุขภาพที่ผมบอกไปจะต้องทำคู่กับกรมธรรม์หลัก เพราะฉะนั้น กรมธรรม์หลักของเพื่อนๆนะครับจะต้องมีอายุกรมธรรม์ที่ยาวนานที่สุดนั่นก็คือแบบตลอดชีพ พอแบบตลอดชีพเพื่อนๆก็ต้องเลือกแล้วครับว่าจะต้องซื้อแบบตลอดชีพแบบไหน มันจะมีแบบตลอดชีพจ่ายจนถึงอายุเก้าสิบเก้าหรือเก้าสิบก็แล้วแต่ตรงนั้นจะจ่ายยาวมากจ่ายไปเรื่อยๆเลยแต่เบี้ยประกันเนี่ยก็จะคงอยู่นะ ถ้าเพื่อนๆยังจ่ายอยู่นะก็ยังคงอยู่ แต่ว่ามันก็จะมี ตลอดชีพแบบจ่ายยี่สิบปีเบี้ยประกันก็จะสูงขึ้นมาอีกนิดนึง นะครับแต่ตรงนั้นจ่ายยี่สิบปีแล้วก็จบ อ่า ตรงเนี้ยสำคัญ สมมุติว่าเพื่อนๆ ทำประกันตอนอายุ ยี่สิบห้าหรือสามสิบอ่ะสามสิบแล้วกันจะได้คิดง่ายสามสิบ แล้วเลือกทำ กรมธรรม์หลักแบบ ตลอดชีพจ่ายเบี้ยยี่สิบปีอ่ะผมจะพูดช้าๆนะจะพูดช้าๆพยายามพูดช้าๆนะครับแล้วทำคู่กับ ตัวสุขภาพด้วย นะตัวประกันสุขภาพด้วย คู่ไปตั้งแต่ต้นเลยตั้งแต่ปีแรกเลย เราก็จ่ายคู่กันมานะครับ อาจจะจ่ายหนักหน่อยช่วง ยี่สิบ ปีที่ต้องจ่ายคู่กับ แต่จริงๆก็ไม่หนักหรอก เพราะว่ากรมธรรม์หลักของตลอดชีพเนี่ยเบี้ยมันไม่เยอะ แต่สาระสำคัญมันอยู่ตรงที่ว่า พอเราจ่ายเบี้ยประกันหลักครบแล้ว อันนี้เป็นแบบตลอดชีพ ถ้าเป็นแบบพวกสะสมทรัพย์ พอเราจ่ายครบปุ๊บ กรมธรรม์จะต้องปิดทันที และไม่สามารถซื้อประกันสุขภาพต่อไปได้อีก แต่ที่ให้ซื้อคู่กับแบบตลอดชีพก็คือเราจ่ายครบ ยี่สิบ ปี กรมธรรม์หลักก็ยังอยู่ถ้าเราไม่ถอนก่อน ถ้าเราไม่ปิดก่อนนะ กรมธรรม์หลักก็ยังอยู่ และเราสามารถจ่ายประกันสุขภาพตัวเนี้ยต่อไปได้อีก ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ต่อไปได้เรื่อยๆเลยจนกว่าสุขภาพเราจะต่อไม่ไหว นี่ครับ มันเป็นจุดตรงนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆจะทำประกันสุขภาพ เน้นสุขภาพนะ ให้ทำคู่กับกรมธรรม์หลักที่มีอายุของกรมธรรม์ยาวนานที่สุด อ่า เพื่อนๆจำทริคนี้ไว้นะ ผู้ลูกค้าที่สนใจที่จะทำเนี่ย ให้จำทริคนี้ไว้นะครับ แล้วถ้าจะจำทำประกันแบบสะสมทรัพย์ก็ทำอีกประกันหนึ่ง ทำอีกกรมธรรม์หนึ่ง อย่าเอาไปรวมกับสุขภาพ เพราะประกันสะสมทรัพย์นั้นมันเป็นกรมธรรม์แบบสั้น พอไปรวมกับสุขภาพปุ๊บ ตัวหลักจบ สุขภาพจบด้วย ถึงตอนนั้นจะมาทำใหม่ เราอาจจะตรวจสุขภาพไม่ผ่านก็ได้นะครับ จำไว้นะครับ ถ้าจะทำประกันสุขภาพ เน้นทำประกันสุขภาพนะครับ จะต้องทำคู่กับประกันหลักที่มีอายุของกรมธรรม์ยาวนานที่สุด จะจ่ายเบี้ยกี่ปีผมไม่รู้ แต่ตลอดชีพ ยี่สิบ ปี ตลอดชีพกี่ปีเนี่ยผมไม่รู้ แต่ต้องเอากรมธรรม์อายุของกรมธรรม์เนี่ยยาวนานที่สุดก็คือตัวหลังครับ ตัวทับข้างหลังเนี่ยให้ยาวนานที่สุดตอนนี้ที่รู้ที่รู้มาไม่ที่รู้ที่รู้มาเนี่ยก็คือ เก้าสิบเก้า ปี เนี่ยเราจะทำ เก้าสิบเก้า ปี ยี่สิบทับเก้าสิบเก้า ก็คือจ่ายเบี้ย ยี่สิบ ปีตัวหลักนะ แล้วก็ปล่อยกรมธรรม์เนี่ยยาวนานต่อไปยังไม่ต้องไปปิดไม่ต้องไปอะไรนะ เพราะประกันสุขภาพที่เราผูกเอาไว้เนี่ยจะได้จ่ายต่อเนื่องไป แต่ถึงตรงนั้นเนี่ยจะจ่ายได้ทุกตัวหรือเปล่านั้นก็อยู่ที่เงื่อนไขของแต่ละบริษัทละนะครับ แต่ตัวเนี้ยจะดีที่สุด เราจะทำสะสมทรัพย์ก็แยกไปอีกกรมธรรม์หนึ่ง เราจะทำแบบกรมธรรม์นี้ทำให้เป็นสำรองไว้สำหรับทุนการศึกษาของลูก ก็ทำไว้อีกกรมธรรม์หนึ่ง ที่สำคัญก็คือต้องดูที่ปัจจัยของเพื่อนๆด้วย ให้สามารถชำระเบี้ยประกันได้โดยที่ไม่กระทบกับรายจ่ายประจำ นี่สำคัญนะ จะต้อง money management ดีๆนะครับ ต้องจัดการเรื่องการเงินดีๆ เพราะว่าการซื้อกรมธรรม์การซื้อเบี้ยประกันประกันชีวิตเนี่ย การซื้อประกันชีวิตเนี่ย เบี้ยประกันเนี่ย มันจ่ายระยะยาว เพราะฉะนั้นเพื่อนๆจะต้อง ทำการจัดการเรื่องการเงินหรือที่เรียก money management เนี่ยให้ดีๆ มันจะได้ กรมธรรม์ที่ทำเนี่ยจะได้ผลประโยชน์สูงสุด นะครับ ผมเนี่ยจะเป็นตัวแทนที่ จะบอกกับลูกค้าเสมอว่าเท่านี้นะจ่ายไหวนะต้องการให้จ่ายให้ครบนะครับ เพราะว่ามันจะเกิดผลประโยชน์สูงสุดกับเพื่อนๆ ครับคอมมิชชั่นผมน่ะมันได้เยอะแค่ปีแรก ปีต่อไปมันได้ไม่เยอะหรอกครับ แต่ผลประโยชน์ที่ของลูกค้าจะได้รับเนี่ยมันจะได้มากกว่า ผมจะบอกแบบนี้เสมอนะครับ เอาลูกค้าเป็นหลักนะครับ เอาตัวเราอ่ะเป็นรองนะครับ ผลประโยชน์สูงสุดต้องยกให้ลูกค้านะครับ ผลประโยชน์ของเราเนี่ย เราก็โอเคแหละ มันก็ต้องมี แต่ถ้าลูกค้าไหวเราก็สบายไง เราก็สามารถดูแลลูกค้าได้ตลอดอายุกรมธรรม์ แต่ถ้าเราไปยัดเยียด หรือว่าไปยิเขาเรียกไปยิภาษาจีนไปยิ ให้ลูกค้าซื้อเยอะๆ แล้วลูกค้าจ่ายไม่ไหวเนี่ย มันจะทำให้เครดิตอะไรต่างๆเนี่ย ของในการ คิด ผลประโยชน์ของตัวแทนเนี่ยก็จะเสียไปด้วย ลูกค้าก็จะเสียประโยชน์ไปด้วย เนื่องจากว่าจะต้องขาด การต่ออายุกรมธรรม์ อันนี้ก็ฝากไปถึงตัวแทนรุ่นใหม่ๆด้วยนะครับ เอาลูกค้าเป็นหลักก่อนนิดนึงนะครับ เพราะว่าถ้าลูกค้าไหว เราก็ อยู่ได้ แต่ถ้าลูกค้าไม่ไหว เราอยู่ไม่ได้นะครับ เพราะว่างานเรานะครับไม่มีเงินเดือน งานเราเป็นงาน เกี่ยวกับเรื่องของคอมมิชชั่น เพราะฉะนั้นลูกค้า win เราถึง win นะ บริษัทก็ win นะ อย่าลืมนะครับ อาชีพนี้นะครับ มันต้อง win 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 นะครับ แต่ลูกค้าต้อง win ก่อน พอลูกค้า win เนี่ย เรา win บริษัท win ฝากเตือนไว้ เพียงเท่านี้นะครับ แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่นะครับ เกี่ยวกับสาระไม่ว่าจะเป็นประกันรถหรือประกันชีวิตนะครับ กับผมนะครับ ก็เรียกสั้นๆว่าตีประกันก็ได้ครับ หรือจะเรียกตีประพังกรก็ได้ก็แล้วแต่เพื่อนๆที่จะเรียกเลยนะครับ ผมก็จะใช้อยู่สองคำนี้แหละ ไม่ตีประกันก็ตีประพังกร เนี่ยครับแต่ว่าจะมีประกันทั้ง รถ แล้วก็ประกันชีวิต ควบคู่กันไปด้วยนะตอนนี้เดี๋ยวก็กำลังหาที่ลงอยู่นะครับหวังว่าคงมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ถ้ามีประโยชน์ก็ ฝากแชร์นะครับผมแล้วก็ฝาก กดติดตามอะไรก็แล้วแต่ทำหลายๆผมจะไม่พูด ช่องทางละ เพื่อนๆเห็นช่องทางไหนก็ติดตามช่องทางนั้นก็แล้วกันนะครับผม โอเคนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ